ค่ะความในใจถึงคุณป้าตุ่มนะคะก็อยู่ด้วยกันกับป้าตุ่มมา 33 ปีนะคะตั้งแต่มาเริ่มทำงานครั้งแรกมีพี่ตุ่มเป็นพี่เลี้ยงนะคะ ก็ประทับใจนะคะพี่ตุ่มเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น มานะอดทนและที่สำคัญขยันมากๆนะคะ ขยันนี่สุดยอดเลยนะคะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับ การใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นชีวิตส่วนตัวชีวิตครอบครัวแล้วก็ชีวิตการงานนะคะแล้วเป็นผู้ที่มีอัธยาศัยใจคอที่ดีมากนะคะ ทำงานอยู่ที่ตั้งแต่เริ่มเป็นสถานีอนามัยเนาะจนเปลี่ยนผ่านมาเป็นศูนย์สุขภาพชุมชนและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนางแดนะคะเป็นต้นแบบแห่งการตรงต่อเวลาความรับผิดชอบในหน้าที่ในการงานแล้วก็มีความเอื้ออาทรต่อผู้รับบริการและก็ต่อลูกๆหลานๆน้องๆทุกคนนะคะเป็นผู้ที่เอาใจใส่นอกเหนือจากภาระงานปกติด้วยนะคะดูแล อาหารการกินได้ด้วยนะคะให้คำแนะนำในการใช้ชีวิตได้ด้วยเป็นแบบอย่างที่ดีส่วนตัวโดยส่วนตัวแล้วที่ชอบนะคะที่ชอบคุณป้าตุ่มมากๆเลยนะคะก็คือการมองโลก ในแง่บวกนะคะแล้วก็ทำให้สามารถที่จะ ถือปฏิบัติ มาน้อมเข้ามาในเรื่องของการใช้ชีวิตเพื่อให้เราก้าวผ่านวิกฤตต่างๆได้นะคะในโอกาสที่คุณป้าตุ่มเกษียณอายุราชการนะคะก็ขอแสดงความมุทิตาจิตนะคะว่าพี่ตุ่มเป็นบุคคลที่ทรงคุณค่านะคะเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเมื่อ ได้ไปใช้ชีวิตตามที่ตัวเองต้องการแล้วก็อย่าลืมแวะเวียนมาเยี่ยมลูกๆหลานๆน้องๆนะคะที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโนนเหม่าของเราแห่งนี้ด้วยนะคะพี่ตุ่มสวัสดีค่ะ
ครับก็เนื่องในโอกาสที่คุณแม่ตุ่มนะครับที่จะเกษียณอายุราชการนะครับ คุณแม่ตุ่มก็ถือว่าเป็นบุคลากรที่สำคัญมากขององค์กรสาธารณสุขนะครับ เพราะว่าสามารถทำงานได้แทบทุกอย่างรอบด้านเลยก็ว่าได้นะครับ ในการช่วยเหลือเจ้าหน้าที่แล้วก็ทำงานให้กับองค์กร ในด้านของการทำงานนะครับ แม่ตุ่มผมบอกเลยว่าเป็นบุคคลที่น่ายกย่องมาก เพราะว่าคอยช่วยเหลือน้องๆนะครับ คอยช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน มีความตั้งใจในการทำงาน มีความเสียสละนะครับ บางงานบางอย่างที่ต้องทำล่วงเวลาเลยเวลาก็สามารถทำได้โดยที่ไม่บ่นนะครับ ถือว่าเป็นคนที่ทำงานได้มุ่งมั่นแล้วก็แน่วแน่ขยันและก็อดทนด้วยนะครับ ในเรื่องของการทำงาน ทีนี้ในด้านของคุณแม่นะบ้างนะครับ ในด้านของคุณแม่ในการที่อยู่ในรพสตนะครับ แม่ตุ่มก็เป็นคุณแม่กับพวกผมนะครับ แต่ว่าก็อาจจะเป็นพี่ๆให้กับอย่างพวกแม่ลินะจำหลัดพี่โบอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีสัมพันธภาพที่ดีกับเพื่อนร่วมงานทุกคนนะครับ คอยช่วยเหลือนะครับ คอยปกป้อง คอยดูแล คอยให้คำปรึกษา ก็จึงทำให้แม่ตุ่มนะครับ เป็นบุคคลที่ถือว่าเพื่อนๆในรพสตรักนะครับ แล้วก็ ถือว่าเคารพนับถือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนหนึ่งนะครับ ทีนี้ในด้านครอบครัวนะครับ ถือว่าแม่ตุ่มเป็นครอบครัวตัวอย่างเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่ามีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ มีสามีมีครอบครัวที่เข้าใจบริบทในการทำงาน มีการให้กำลังใจกันคอยช่วยเหลือกันอยู่ตลอดเวลานะครับ จุดนี้ก็เลยทำให้ถือว่าแม่จะเป็นครอบครัวตัวอย่างก็ไม่แปลกนะครับ เพราะว่ามีหลานๆที่น่ารักคอยอยู่ที่บ้านเวลาทำงานมากลับบ้านไปเจอหน้าครอบครัวนะครับ ก็มีความสุขเป็นอีกหนึ่งครอบครัวตัวอย่างที่สามารถเอาเป็นต้นแบบของครอบครัวได้เลยครับ ดังนั้นนะครับถึงคุณแม่ตุ่มจะเกษียณอายุราชการไปนะครับ แต่ว่าคุณงามความดีที่แม่ตุ่มได้ทำมานะครับ จะอยู่ในใจประชาชนและอยู่ในใจพวกเราเสมอนะครับ ดังนั้นก็ขอให้แม่ตุ่มนะครับใช้ชีวิตหลังเกษียณอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุข แล้วก็ทำในสิ่งที่ตนเองรักนะครับ ในชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุขเช่นกัน ในส่วนของการดูแลประชาชนนะครับ พวกเราที่ยังปฏิบัติงานอยู่นะครับ จะช่วยกันดูแลอย่างเต็มที่ ยังไงก็อย่าลืมมาเยี่ยมพวกเราบ้างนะครับ พวกเราก็ยินดีที่จะต้อนรับคุณแม่เสมอนะครับผม โอเคครับ ยังไงก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
ความรู้สึกที่มีต่อแม่ตุ่มนะคะ แม่ตุ่มก็เป็นคนที่น่ารักนะคะกับลูกๆหลานๆนะคะ ในอนามัยทุกๆคนเลยนะคะ คอยให้คำปรึกษานะคะในหลายๆเรื่องโดยเฉพาะเรื่อง คนไข้ว่าบางทีก็จะถามว่าคนไข้คนนี้อยู่บ้านไหน แม่ตุ่มก็จะคอยจะตอบได้ค่ะเกือบทุกคนนะคะเกือบทุกคน ส่วนในเรื่องของการทำงานนะคะป้าตุ่มก็ขอชื่นชมนะคะในเรื่องของความจำเพราะป้าตุ่มนี่จะมีความจำที่ดีเลยนะคะกับ ทั้งเรื่องของชื่อยาชื่ออุปกรณ์การแพทย์ต่างๆนะคะบางครั้งเจ้าหน้าที่นะคะที่อยู่เวรห้องรักษานะคะก็จะ ไหว้วานนะคะให้แม่ตุ่มช่วยหยิบ ยาตัวนี้ให้หน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะแม่ตุ่มก็จะรู้แล้วก็หยิบมาให้ได้ถูกต้องนะคะการมาทำงานนะคะป้าตุ่มก็จะมีความรับผิดชอบนะคะแล้วก็มาทำงานตรงเวลานะคะในเรื่องนี้ก็เป็นแบบอย่างที่ดีนะคะแบบเป็นต้นแบบให้กับน้องๆได้ดีเยี่ยมเลยค่ะหากป้าตุ่มนะคะถ้าหากป้าตุ่มเกษียณไปแล้วก็ความรู้สึกแรก ก็คงจะใจหายมากๆเลยนะคะเพราะว่าตอนเช้ามาก็จะเจอป้าตุ่มนะคะอยู่ นั่งข้างหน้าทุกวันเลยนะคะแต่พอต่อไปก็จะไม่ได้เจอแล้วนะคะ ก็ขอให้ป้าตุ่มนะคะมีความสุขนะคะอยู่ที่บ้านพักผ่อนนะคะกับหลานๆนะคะ กับพ่อทีแล้วก็ครอบครัวนะคะขอให้มีความสุขแล้วก็ถ้าเกิดมีเวลาว่างนะคะก็มาใช้บริการแล้วก็แวะเวียนมาเยี่ยมลูกๆหลานๆนะคะที่อนามัยบ้านโนนเหมาบ้างนะคะ
ค่ะสำหรับหนูนะคะก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้ร่วมงานกับป้าตุ่มป้าตุ่มเนี่ยเป็นคนที่น่ารักมีระเบียบวินัยมีแบบแผนในการทำงานนะคะอีกอย่างนะคะเป็นคนที่ตรงต่อเวลามากๆนะคะเวลามาทำงานก็จะมาเช้ามากเลยค่ะแล้วก็ จะเป็นคนที่พูดเก่งมีอัธยาศัยดีนะคะทั้งต่อเจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็ คนไข้นะคะ ทำให้เป็นที่รัก ของเจ้าหน้าที่ด้วยกันแล้วก็เป็นที่รักของผู้คนที่พบเห็นนะคะสุดท้ายนี้นะคะหนูก็ขอให้ป้าตุ่มนะคะมีความสุขทั้งกายแล้วก็ใจนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะแล้วก็อย่าลืมกลับมาเยี่ยมเยียนนะคะอนามัยบ้านโนนเหม่าของพวกเราด้วยนะคะ
มื้อนี้ดิฉันนางมาลีนางสูงเนิน งานเกษียณป้าตุ่ม น้องสาวผู้นี้มีความฮักและป้าตุ่ม เพราะว่าอยู่ด้วยกันมาก็ฮักกันคือพี่สาวนะคะ ป้าตุ่มเป็นพี่สาวและเพื่อนที่แสนดี เมื่อมีทุกข์ พี่สาว ก็แก้ไขปัญหาทุกอย่าง มีความทุกข์ป้าตุ่มก็แก้ได้ เพราะว่า ทุกข์แต่ทุกคนนะคะเพราะว่ามีทุกคนค่ะเหงาแบบว่าท้อแท้จิตใจนะคะว่าเว้ บางเทื่อกับพี่สาวก็แก้ได้มาปรับทุกข์กับป้าตุ่มป้าตุ่มก็มีความปรับทุกข์ให้ได้ค่ะเป็นที่พึ่งทางใจทั้งกายและใจพร้อมค่ะป้าตุ่มมีความผูกพันค่ะ ป้าตุ่มมาทำงานในฉันมาทำงานทำความสะอาดซอยป้าตุ่มนะคะป้าตุ่มก็มีกำลังใจเล็กๆน้อยๆคือเป็น มาให้นมคนละกล่องกับน้องกับน้าจำรัดค่ะ ป้าตุ่มมีความฮักน้องทุกคนบ่เอาเปรียบผู้ใดค่ะฮักเสมอต้นเสมอปลายน้าจำรัดก็เป็นน้องชายที่ดี เพราะว่ามีน้องชายกับน้องสาวสองคนนะคะที่ซอยกันดูแลซอยกันค่ะมีอันใดก็ปรับทุกข์ซอยกันค่ะ เพราะว่าป้าตุ่มเฮ็ดได้อีหลีค่ะเป็นพี่สาวที่แสนดี บ่มีผู้ใดเฮ็ดได้ค่ะเกษียณป้าตุ่มออกไปนี่ขอให้ พระศรีรัตนตรัยคุ้มครองค่ะ ต้องรักษาป้าตุ่ม ให้แคล้วคลาดอันตรายทั้งปวงค่ะ พระศรีรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่แหละค่ะปกปักรักษาป้าตุ่ม ให้มีความสุขตลอดไปนะคะ
ครับสำหรับผม นายสวัสดิ์พินโยยง ตำแหน่งพนักงานทั่วไป งานเกษียณของป้าตุ่ม วันที่ 5 ตุลาคมนี้ความรู้สึกของผมก็ ยินดีกับป้าตุ่มด้วยครับที่ป้าตุ่ม ได้เกษียณปีนี้ก็ครบวาระ เกษียณอายุงานของป้าตุ่ม ป้าตุ่มก็ทำงานมานาน 37 ปีแล้วก็ ขอให้ป้าตุ่ม มีสุขภาพแข็งแรง ตลอดไปนะครับผมก็ จะทำงานหน้าที่ต่อจากป้าตุ่ม อย่างความ มีความสุข การทำงาน ความรู้สึกของผมป้าตุ่มเป็น ทำงานอยู่อนามัยก็ มีความ รัก ต่อพนักงานทั่วไปและหมอทุกคนนะครับ แล้วก็งานที่ทำอันไหนที่ผมไม่เข้าใจป้าตุ่มก็จะสอน งานให้ผม จนทำงาน ได้ดีขึ้นอันไหนไม่เข้าใจป้าตุ่มก็จะสอนจะบอกก่อนจะเกษียณอายุงาน เช่น นึ่งเซตทำแผลเย็บแผลก็ทำ เป็น ผลงานก็ดีขึ้น และช่วย ป้าตุ่มทุกอย่างเช่น บางที ยาหมดก็จะกรอก ใส่ยาใส่ซอง เตรียมที่จะ ให้บริการ ให้ผู้ป่วย ที่มาบริการอยู่ที่ บ้าน รพ.สต.บ้านโนนเหม่านะครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากก็ขอให้ป้าตุ่มเกษียณอายุงาน ก็มีความสุขมากๆนะครับ ขอบคุณครับ